ภูตไพรซับขนุน โดยวัฒนาบุญยัง หมดแล้งเข้าหน้าฝน ป่าเบญจพรรณที่เคยขาดน้ำ ก็เริ่มเขียวชอุ่มขึ้นอีกครั้ง ความสดชื่นคืนผืนป่าเหมือนเติมชีวาให้พงไพร พวกผมเข้าป่ากันอีกครั้ง คราวนี้ถือเป็นการสั่งลา เพราะถ้าฝนลงหนักกว่านี้ก็เข้าไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะถึงหน้าแล้ง ถึงแม้จะเป็นต้นฝน แต่กว่าจะลากสังขารจี๊ปวิลลี่บูโรทั่งนั้นเข้ามาถึงป่าซับขนุนได้ก็เกือบตาย เพราะได้น้ำฝนเข้าไปไม่กี่ครั้ง ดินในป่าที่เป็นที่ลุ่มชื้นแฉะก็อ่อนตัว กลายเป็นหลุมเป็นบ่อ กว่าจะหลุดออกมาได้แต่ละทีนั้นต้องออกแรงกันแทบคางเหลือง แม้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่เวลาตกจมลงไปทั้งสี่ล้อ ก็ไม่ต่างจากขับเคลื่อนสองล้อเท่าไหร่ พูดจริงๆแล้วบางลมถ้าไม่มีล้อเสียเลยก็ยังจะดีกว่า จะได้ลากได้ง่ายหน่อย ถึงที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์ก็บ่ายจัดแล้ว พอกางเต็นท์เสร็จสรรพ พรานสุมที่เรารับตัวมาจากบ้านหนองปลือ ก็จัดแจงหาฟืนหุงหาอาหาร พวกผมไม่ใช่พราน แต่ก็เป็นพวกรักสนุก ชอบหาที่กินเหล้าในป่าอันมีไอ้พงไอ้น้อยไอ้วิทย์ครูหาร แล้วก็ไอ้เปียกลูกศิษย์ครูหารอีกคนหนึ่ง ที่ตามมาเป็นลูกมือ เมื่อยังไม่มีอะไรทำ คอเหล้าทั้งหลายก็ตั้งวงกันทันที ครูหารสั่งให้ไอ้เปียกย่างนกเขาที่ยิงได้กลางทางมาแกล้มเหล้า นั่งกินเหล้ากันกลางป่า มีนกเขาย่างทาเกลือพริกไทยเหลืองอ๋อย ส่งกลิ่นยั่วยวนชวนน้ำลายหก มีน้ำพริกตาแดงกับผักป่าอีกหอบเป็นเครื่องเคียง กินเหล้ากลางป่าในยามอาทิตย์อัสดงเป็นบรรยากาศแห่งความสุขของลูกผู้ชายที่หาไม่ได้ง่ายๆ กินเหล้ากันเพลินๆ ไอ้พงคนมือบอลก็ดันชวนขึ้นว่า ซดเหล้าเข้าไปแล้วชักคันมือว่ะ พรานสุมว่าจะออกไปหาอะไรมากินคืนนี้ไม่ใช่หรือ จะรออะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวก็เมากลิ้งกันเสียก่อนหรอก เฮ้ย กินเหล้าแค่นี้เมาก็เสียชื่อครูหารหมดสิวะ นี่กำลังมันเลย นกย่างนี่ก็อร่อยจะรีบไปไหนเล่า ยังไม่ทันขาดคำของครูหาร เสียงเก้งก็ร้องโป๊กขึ้นทางด้านเหนือลำห้วย เสียงหมาใครมาเห่าอยู่ทางโน้นอะครู แถวนี้มีบ้านคนด้วยหรือครู ไอ้เปียกถามด้วยความสงสัย เก้งโว้ยไม่ใช่หมา ตะวันชิงพรบอย่างนี้เก้งชอบออกหากิน เพราะมันน่ะนอนหิวมาทั้งวันแล้ว ครูหารพูดแล้วก็คว้าแก้วเหล้าเข้าไปซดอีกอึกใหญ่ ตอนนี้ข้าวก็ยังไม่สุก เราเดินออกไปดูเก้งกันดีกว่าไหม ผมชวนครูหานเล่นๆ แต่แกรีบตกลงทันที เฮ้ยดีเว้ย เผื่อเจอไก่ป่าจะได้ขอมาต้มสักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ทำข้าวต้มพรุ่งนี้เช้า มีใครจะไปกับครูบ้างไหม โอ้ยไปกันสองคนน่ะดีแล้วครู หลายคนเสียงดังหนวกหูจะได้ไปเจออะไร ไอ้พงพูดขึ้น ตกลงผมกับครูหานก็ออกเดินไปดูเก้งกัน โดยหวังว่าอาจจะได้ไก่ป่ามาต้มสักตัวหนึ่ง พวกที่เหลือก็นั่งซดเหล้ารอฟังผล ครูหานรับปืนลูกซองเดี่ยวจากพรานสุ่มขึ้นมาถือ ผมคว้ามีดพระด้ามยาวติดมืออีกเล่มหนึ่ง โบราณว่าเข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าป่าอย่าลืมปืน เราสองคนมีทั้งพระทั้งปืนคงจะพออุ่นใจได้บ้าง ก่อนจะออกเดินทาง พรานสุ่มก็ส่งไฟฉายมาให้ เอาเนี่ยเผื่อไว้ก่อน ขากลับมืดจะได้ไม่หลงทาง รับไฟฉายมาแล้ว ถึงนึกได้ว่าจริงของแก ครั้งหนึ่งออกไปดูน้ำตกกันเพลินจนมืดกลับแคมป์ไม่ถูก เราสองคนแหวกกอหวายมาได้ไม่ทันไร ก็เจอไก่ป่าตัวผู้กับตัวเมีย ไอ้ตัวผู้กำลังโก่งคอขันบนกิ่งไผ่เตรียมเข้านอน ครูหานขยับปืนลูกซองในมือทำท่าจะยกขึ้นยิง ผมสะกิดไหล่แกแล้วก็บอกเบาๆอย่าเพิ่งยิงเลยครู เดี๋ยวป่าจะแตกหมด จะไปได้เห็นเก้งอะไร ขากลับค่อยมาว่ากัน จำที่ไว้ก็แล้วกันนะครู ครูหานลดปืนลงอย่างง่ายดาย แต่ธรรมเนียมการเข้าป่าว่าอะไรก็ว่าตามกัน จึงพากันบุกป่ารกต่อไป แสงแดดหมดไปจากฟากฟ้าแล้ว ป่าใหญ่รอบตัวเริ่มขมุกขมัว มองไปเห็นแต่เงาตะคุ่มของพุ่มไม้ทะมึน เสียงนกกาที่ได้ยินอยู่เซ็งแซ่นั้นก็เริ่มจะเงียบลง คงเหลือแต่ชะนีที่ร้องโหวกๆมาจากเชิงเขาไกลๆ ความเงียบและมืดมิดกำลังเข้าปกคลุมผืนป่าอย่างรวดเร็ว บุกกันมาได้ไกลโข จนเลยจุดที่คาดว่าได้ยินเสียงเก้งร้องครั้งแรกแล้ว แต่เมื่อมันเงียบไปเราก็งง ครูหานใช้ไฟฉายส่องดูตามพื้นดิน แสงไฟสว่างจ้าสาดไล่ความมืดน่ากลัวออกไป แต่ก็ยังมองไม่เห็นรอยเท้า ครูหานสาดไฟไปรอบๆ แสงไฟกราดไปตามต้นไม้ใหญ่รอบๆ ทำให้เกิดเป็นเงาวูบวาบหลอกตา เหมือนมีใครมาหลบวอบแวบอยู่รอบด้าน ทันใดนั้นเสียงโป๊กก็ดังขึ้นมาไม่ไกล เก้งตัวนั้นคงจะตกใจแสงไฟ มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ตามไปครู ผมบอกครูหาน ครูหานก็รีบดับไฟ แล้วบุกป่านำไปทางที่ได้ยินเสียงทันที ป่ารอบตัวมืดมิด มีแต่เสียงแมลงกรีดปีก จิ้งหรีดหลายชนิดส่งเสียงสูงๆต่ำๆ เหมือนเสียงกรีดร้องของภูตผีปีศาจ ผมบุกตามครูหานไปเรื่อยๆ ป่ารกมืดก็มืด จนครูหานต้องเปิดไฟฉายเป็นระยะ ใจผมนึกกลัวไปสารพัด ที่กลัวมากที่สุดก็คืองู ข่าวว่าแถวนี้มีคนเจอจงอางกันประจำ ไม่ต้องพูดถึงงูเห่าซึ่งมีอยู่ทุกที่ แต่ละตัวมีขนาดแขนขึ้นไปทั้งนั้น อยู่ไกลอย่างนี้ถ้าโดนกัดเข้าแล้ว คงออกไปไม่ถึงอนามัย อาจจะเน่าเสียกลางทางนี่เอง ที่น่ากลัวอีกอย่างก็คืองูกระปะ นอกจากจะมีชุกชุม ตัวมันยังเล็กมองไม่ค่อยเห็น สีน้ำตาลเข้ม ลายเหมือนกิ่งไม้ตามพื้น แต่เห็นเล็กๆอย่างนั้น พิษของมันไม่ได้เล็กตามตัว กัดใครเข้าไป หากฉีดยาไม่ทันก็ถึงตาย แม้จะรักษาทัน แต่แผลก็ไม่หายง่ายๆ ส่วนมากจะเน่า และก็ลาม นึกแล้วก็ยิ่งเสียวจนไม่อยากก้าวเดิน แต่ครูหันไม่ได้คิดอย่างผม เพราะแกเดินจ้ำอ้าวจนป่าราบ ทำให้ต้องรีบตามให้ทัน ป่ามืดอย่างนี้ สงสัยต้องนั่งลงร้องไห้แน่นอน เดินกวดตามครูหานไปอย่างมงุมมางาหรา นอกจากกลัวงูแล้ว เกินนึกกลัวหมีขึ้นมาอีก หมีควายในป่าน่ากลัวไม่แพ้เสือ มีคนเคยโดนกัดบ่อยๆ เจ้านี่บางทีก็ขี้เล่น บางทีก็ขี้โมโห เอาแน่นอนไม่ได้ บางคนเจอกันจังๆ ต่างฝ่ายต่างเผ่นจนป่าราบ แต่บางคนเจอยังไม่ทันตั้งหลัก มันก็กวดไล่ทันที ก็ใครจะไปรู้ว่าในเงามืดของต้นไม้ที่เราเดินผ่าน จะไม่มีไอ้ตัวดำๆนี่คอยจ้องตะครุบอยู่ เดินเดินไปได้ยินเสียงอะไรแปลกๆข้างหลัง ทำให้ต้องหันมาดู พอออกเดินก็เจอกิ่งไม้ฟาดเข้าเต็มหน้า ช้าอยู่ก็ไม่ได้ เพราะครูหานแกไปลิบๆโน่นแล้ว ป่านี่ก็แปลก มีเสียงเหมือนคนเดินตามหลังมาชัดๆ แต่หันกลับไปมองก็ไม่เห็นมีอะไร ตั้งใจว่าจะไม่หันไปมองอีก แต่เดินเดินไป เสียงมันก็ชัดขึ้นจนอดเหลียวมองไม่ได้ แต่แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเช่นเคย เป็นอยู่อย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ปกติผมเป็นคนไม่กลัวผี แต่ในความมืดและวังเวง บางครั้งก็อดระแวงไม่ได้เหมือนกัน ยิ่งเดินลึกเข้าไปยิ่งลำบาก ใบหญ้าและกระหนามเล็บเหยี่ยวเกี่ยวหน้าและแขนขาจนแสบไปหมด อากาศร้อนอบอ้าว ทำให้คันยุบยิบไปทั้งตัว ลมที่พัดโชยอยู่เมื่อตอนเย็นก็หยุด แถมทำท่าเหมือนฝนจะตกใหญ่ เฮ้ย เมื่อกี้ยังลมคล่องอยู่เลย ไหนทำท่าเหมือนฝนจะตกได้วะ ครูหานหยุดเดิน คงรู้สึกผิดสังเกตเหมือนกัน ว่าแล้วก็กาดไฟฉายไปรอบตัว และก็ไล่สูงขึ้นไปบนยอดไม้ ไม่รู้อะไรทำให้ครูหานใจถึงบุกป่าฝ่ารกอย่างไม่ย่อท้อ จำไม่ได้ว่าเราบุกกันมาไกลแค่ไหน ไม่มีใครนึกถึงเรื่องหาทางกลับไม่ได้ มานึกขึ้นอีกทีเมื่อฟ้าร้องครืนอยู่เหนือหัว เล่นเอาสะดุ้งสุดตัว พร้อมกับเม็ดฝนก็เริ่มหล่นลงมาปอแปะ และก็หนักลงแบบฝนไล่ช้าง ตายหาแล้วเสร็จกันเลย หาที่หลบฝนก่อนดีกว่า โหยอย่างนี้ไม่ต้องตามไปแล้วล่ะ ครูหานบ่น แล้วฉายไฟไปหาที่กำบัง เราสองคนรีบหลบไปยืนใต้ต้นกระเพาะ ใบมันใหญ่เหมือนร่ม ฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนัก ครูหานดับไฟฉายเพื่อประหยัดถ่าน ทำให้ป่ารอบตัวกลางสายฝนน่ากลัวขึ้นไปอีก ในความมืดนั้น มีแต่เสียงสาดซ่าของสายฝน นานๆครั้ง มีแสงฟ้าแลบขาววับ และก็เสียงคลื่นสนั่นตามมา หลังจากตกหนักอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ฝนต้นฤดูก็ซาเม็ด แม้จะหลบใต้ร่มกระเพาะก็ไม่วายเปียกหมดทั้งตัว ครูหานบ่นอุบเพราะไม้ขีดเปียกจุดยาสูบไม่ได้แล้ว กลับทัวหนาวก็หนาวหิวก็หิว รู้เงี้ยนั่งฟาดเหล้าอยู่ที่แคมป์ก็ดีแล้วโหยกูไม่น่าเลย ไม่น่ามาเดินตากฝนเลย หาเรื่องแท้ๆ อะไรก็ไม่ได้สักอย่างโห เซ็งชิบ นี่จะกลับยังไงก็ไม่รู้เลย ฝนมาทั้งป่าเปลี่ยนไปหมดเลย ขามาก็รีบจนไม่ได้ดูอะไร เดี๋ยวก็ได้เดินป่ากันทั้งคืนแน่ ครูหานบ่นขึ้น ครูหานใช้ไฟกราดไปรอบๆเหมือนจะตัดสินใจแล้วก็ออกเดินนำหน้าไปทันที ขึ้นเนินเขาและลงหุบที่มีน้ำไหลซ่าถึง 2-3 ครั้ง ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะใกล้แคมป์เข้าไปสักที แข็งใจเดินฝ่าใบไม้ที่เปียกชุ่มโชกมาจนหนาวงัก ทางก็ลื่นกลัวงูก็กลัว แถมหิวข้าวอีกต่างหาก ครูหานก็อยากบุหรี่หนัก จะจุดก็ไม่มีไฟ หนักเข้าก็ยอมแพ้เอ่ยปากออกมา หลงว่ะ ไอ้บ้าเฮ้ยกู ใกล้แค่นี้ไม่น่าหลงเลยเว้ย ไอ้ไงดีวะ มืดอย่างเงี้ย ไฟฉายก็จะหมดถ่านอีก ลองยิงปืนขึ้นฟ้าสิครู พวกนั้นน่ะจะได้รู้ว่าเราหลงทาง ผมก็แนะนำส่งเดช แต่ครูหานก็เห็นดีด้วย ยกปืนขึ้นฟ้าแล้วก็กดเปรี้ยงทันที เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า แต่ทุกอย่างก็ยังเงียบ ครู ยิง3 นัดสิครู นัดเดียวเขาก็นึกว่าเรายิงเก้งหรอก พูดจบครูหานก็รีบทำตาม แกหักลำกล้องลูกซองเดียวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยิงจนครบ3 นัด แต่ป่ารอบตัวก็ยังเงียบสงัดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปไหนกันหมดวะเนี่ย เงียบเป็นเป่าสากเลย ครูหานบ่น และล้วงกระเป๋าควานหาลูกปืน ตายหาแล้วลูกปืนก็หมดอีกโอ้ยอะไรเนี่ย ได้ยินเสียงครูหานพูดแล้ว ผมถึงกับหนาวเยือก แค่หลงทางกลางป่ามืดมิดก็แย่แล้ว นี่มีปืนไม่มีลูก ถือไม้ตีพริกยังดีกว่า ถ้าเจอหมีเจอเสือเข้าแล้วก็พระเล่มเดียวในมือผมจะไปทำอะไรได้ เอาวะ ลองเดินทางนี้ดูสิ ถ้าไม่ถึงเดินแม่งจนเช้าเลย ครูหานบ่นแล้วก็ฉายไฟออกเดินอีกครั้ง ป่าเปียกใบไม้ลู่ลงมาขวางทาง พื้นดินลื่น หลายครั้งเหยียบลงไปบนใบไม้ลื่นถลาหัวทิ่มไปตามๆกัน ผมสะดุดตอไม้ ครูหานก็เตะเข้าไปในพงหนาม รองเท้าของแกเป็นรองเท้าแตะเล่นเอาเลือดโชกร้องลั่นป่า เดินไปพอรู้สึกเหนื่อยครูหานก็หยุดเหมือนจะเจออะไรข้างหน้า เห็นอะไรด้วยครู เก้งหรือหมูอ่ะ ผมถามอย่างปอดๆคนวะ ไม่รู้ใครมายืนอยู่นั่น ครูหานจี้ไฟไปข้างหน้า ผมมองตามแสงไฟไปแล้วก็เห็นอย่างที่แกว่า ร่างตะคุ่มนั้นเป็นชายค่อนข้างชราคนหนึ่ง ใส่หมวกหนังหลุบลงมาปิดหน้า ยืนสูบบุหรี่แดงวาบ มีปืนแก๊ปลำกล้องยาวเฟื้อยพิงอยู่กับต้นมะค่าใหญ่ ท่าทางแกเหมือนรอคอยอะไรสักอย่าง ผมไม่คิดอะไรอีกแล้ว รีบบอกครูหานให้เข้าไปหาทันที แกก็ไม่แปลกใจที่เห็นเรา ไม่หันมามองด้วยซ้ำเมื่อครูหานร้องทัก เดินไปทางนั้นเดี๋ยวก็หลงไปใหญ่ ตัดออกนี่แหละเดี๋ยวก็ถึงแคมป์ แกพูดขึ้น ผมกับครูหานก็งงเป็นไก่ตาแตก แกรู้ได้อย่างไร ว่าเรากำลังหลงทาง แปลกแท้ๆ อารามดีใจครูหานก็รีบเข้าไปขอต่อบุหรี่ทันที ไฟฉายในมือครูหานหนีบไว้ที่รักแร้ ทำให้ผมมองใบหน้าของแกได้ถนัด ใบหน้าสี่เหลี่ยมนั้นมีแต่กระดูก ดวงตาลึกโหล แม้จะน่ากลัวแต่ก็แฝงไว้ด้วยแววใจดี และพอแกส่งบุหรี่ให้ครูหาน ผมก็เห็นว่านิ้วชี้ขวาของแกด้วน แกคีบบุหรี่ด้วยนิ้วกลางและก็หัวแม่มือ บ้านลุงอยู่ที่ไหนครับสงสัยจะอยู่แถวนี้ ใช่ไหมครับลุง ผมถามด้วยความอยากรู้ กระบอกสูง แกตอบสั้นๆรีบไปเหอะ ทางแคมป์กำลังเป็นห่วง ดูแกช่างห่วงใยเราเสียจริง ผมรีบกล่าวขอบคุณแล้วก็ชวนครูหานออกเดินตามที่แกชี้บอกทันที ไม่น่าเชื่อ แค่เดินลงเนินมานิดเดียวก็เห็นแสงไฟวอมแวมจากแคมป์แล้ว เราหิวกันจนตาลาย ทั้งนี้กินข้าวอิ่มกันหมดแล้ว กินข้าวไปผมก็เล่าเรื่องหลงป่าให้พรรคพวกฟัง โถ่เอ้ย ทางนี้ก็ได้ยินเสียงปืน นึกว่ายิงเก้งเขาให้แล้ว แต่นัดหลังๆนี่สงสัยว่ากวางไม่ใช่เก้งนะ นี่ถ้าไม่ได้ตะลุงคนนั้นบอกคงงมกันอยู่ในดงนั่นละมั้ง <laughs> หลงป่าโอ้ ไอ้พงหัวเราะเยาะอย่างสนุกสนาน เราพักอยู่ในดงอีกวัน ตอนเช้าพรานสุ่มก็ออกไปส่องไก่ป่าได้มา2 ตัวอาศัยเป็นเสบียงได้อย่างดีแถมอร่อยอีกต่างหาก แต่ฝนซึ่งตกไม่ยอมหยุดทำให้หมดสนุก จึงได้พากันตัดสินใจกลับบ้าน ตอนสายๆนั้นเราผ่านบ้านกระบอกสูง มีบ้านเรือนเป็นเพิงง่ายๆไม่กี่หลังคาเรือน ครูหานร้องบอกให้จอดที่ร้านค้าเพื่อซื้อบุหรี่ ทุกคนพากันลงไปเดินยืดเส้นยืดสายและก็ซื้อขนมหวานมากินเล่นกัน เมื่อนั่งคุยกับเจ้าของร้าน สายตาผมสะดุดเข้ากับรูปถ่ายที่แขวนอยู่ข้างฝาเข้าโดยบังเอิญ รูปนั้นเป็นรูปของชายชราประมาณ60คลับคล้ายคลับคลาเหมือนใครสักคนหนึ่งแต่นึกเท่าไรก็นึกไม่ออก ชี้ให้ครูหานดูแกก็รู้สึกว่าเหมือนกัน อ๋อนั่นรูปลุงจอมครับ เจ้าของบ้านเป็นคนบอก เมื่อครูหานถาม แกเป็นพี่ชายของแม่ฉัน ชอบเที่ยวป่าเป็นที่หนึ่ง ตอนแกอยู่บ้านฉันไม่เคยอดกับข้าวเลย พอแกพูดจบผมก็นึกออก คนในรูปก็คือลุงที่เราพบเมื่อคืนวานนั่นเอง แต่เพื่อความแน่ใจ ผมจึงถามต่อไปว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงจอมเนี่ยนิ้วชี้ขวาแกด้วนใช่ไหม ใช่แล้วครับ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ เคยรู้จักแกมาก่อนหรือ น่าเสียดาย แกเป็นพรานมือดีที่สุดในป่านี่ทีเดียวครับ เพิ่งเดือนที่แล้วนี่เอง ออกไปไล่ล่าหมูกัน หลานชายดันเห็นแกเป็นหมูก็เลยยิงเสียตายเลย ศพแกยังฝังอยู่ที่โคนมะค่าในป่าโน่นน่ะ เสียดาย คนเก่งๆอย่างแกจะไปหาที่ไหนได้อีกเนาะ หมู่บ้านนี้ก็มีแกคนเดียวแหละ เจ้าของบ้านพูดจบ ผมมองหน้าครูหานเลิ่กลั่ก ครูหานถึงกับหน้าซีด ผมเองก็รู้สึกใจหวิวเราจะเป็นลม ขนลุกเกลียวโดยไม่รู้ตัว โธ่ลุงจอม วิญญาณลุงคงจะเป็นห่วงนักเที่ยวป่ารุ่นลูก อุตส่าห์มายืนบอกทางให้ ไม่งั้นเราจะลำบากแค่ไหนยังนึกไม่ออกเลย ขอให้ไปดีเถอะลุง แล้วจะกรวดน้ำไปให้นะ ไหนใครว่าผีไม่มีตัวตน ไม่มีสสาร แล้วใครเป็นคนต่อบุหรี่ให้ครูหาร เราร่ำลาเจ้าของร้านค้าเล็กๆนั้นมา โดยไม่บอกว่าเจอลุงจอมที่ไหน และแม้จะเป็นกลางวันแสกๆแต่ผมยังรู้สึกขนลุกเกลียวไปทั้งตัว ต่อไปนี้ใครชวนไปเที่ยวป่าซับขนุนอีก ผมไม่ไปเด็ดขาด ถึงไม่เจอผีลุงจอม แต่ก็คงเที่ยวไม่สนุกเสียแล้ว ครับ ก็จบลงแล้วครับ กับภูตไพรในซับขนุนครับ จากบทประพันธ์ของวัฒนาบุญยังครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องเล่าแห่งป่าไพรครับ เอาไว้ติดตามรับฟังเรื่องราวต่อไปในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ